ในรอบปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ภายใต้การกำกับของกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ได้มีคำสั่งลงโทษปรับทางปกครอง กับหน่วยงานภาครัฐเอกชนและบริษัทผู้ประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคล ซึ่งไม่ได้จัดให้มีมาตรการรักษาความมั่นคงปลอดภัยของข้อมูลส่วนบุคคลอย่างเหมาะสม รวม 5 เรื่อง 8 คำสั่ง ต่อเนื่องจากในรอบปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 ซึ่งได้เคยมีคำสั่งลงโทษปรับทางปกครองมาแล้ว 1 เรื่อง 1 คำสั่ง รวมตั้งแต่บังคับใช้ PDPA มา มีคำสั่งลงโทษปรับทางปกครองไปแล้ว 6 เรื่อง 9 คำสั่ง โดยมีมูลค่ารวมของโทษปรับทั้งสิ้นกว่า 21.5 ล้านบาทครับ
ก็เป็นการแถลงข่าวถึง มาตรการในการ ดำเนินการเกี่ยวกับ เรื่องข้อมูลการละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ซึ่ง เป็นการบังคับใช้กฎหมาย นะครับที่ ในปี 2567 เนี่ย เราได้มีการดำเนิน การทางปกครองกับผู้ที่ปล่อยปละละเลยทำให้ข้อมูลรั่วไหลออกไป นะแล้วเกิดความเสียหาย วันนี้เป็นการแถลงในรอบปี 2568 นะครับที่ มีผู้ที่ ดำเนินการ เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้และเกิดให้เกิดความเสียหายนะครับทั้งภาครัฐและภาคเอกชน นะครับหลายรายด้วยกันนะครับ
สอบถามถึงเรื่องตัว World App ที่ตอนนี้มันมีการสแกนม่านตาค่ะ มันมีความปลอดภัยแค่ไหนคะ เห็นมีประชาชนไปสแกนเป็นล้านคน
ตอนนี้เนี่ยเราได้ให้หน่วยงานภาครัฐได้เข้ามาร่วมดูแลอยู่นะครับมีใครให้ข้อมูลข้างเลขาให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้
ครับก็มีทั้งสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับก็ตรวจสอบเรื่องสิทธิความเป็นส่วนตัวนะครับทางETDA นะครับในเรื่องของแอปพลิเคชันที่จะถูกต้องตามกฎหมายไหมนะครับทางกลต.ด้วยครับกำลัง คือเพื่อให้ความเชื่อมั่นนะครับประชาชนว่าถ้าหากพบว่ามีอะไรที่มันไม่ถูกต้องหรือเป็นการกระทบสิทธิ์ก็จะดำเนินการต่อไปครับ
ครับในส่วนสคสนะครับเพราะว่ามันเป็นการสแกนม่านตานะครับนั่นถือว่าเป็นข้อมูลอ่อนไหวนะครับซึ่งในกรณีถ้าเขาสแกนม่านตาโดยที่ไม่มีมาตรการนะครับหรือแม้แต่มีความยินยอมแล้วก็ตามเนี่ยแล้วประชาชนเดือดร้อนตรงนี้สคสจะมีคำสั่งในการพิจารณาต่อไปซึ่งตรงนี้ต้องมั่นใจตามนโยบายของท่านรองว่าถ้าการสแกนม่านตาของแบรนด์เนมรายนี้ที่บอกว่าเป็น World ID นะครับแล้วมีผลกระทบตรงนี้ก็เป็นหลักเกณฑ์ที่สคสอาจจะพิจารณาเรื่องต่างๆเข้ามาซึ่งสิ่งที่ต้องมีคือการสแกนม่านตานั้นถ้าเป็นการระบุตัวตนได้ถือเป็นข้อมูลส่วนบุคคลนะครับซึ่งจะต้องขอความยอมและมีมาตรการซึ่งมาตรการนั้นถ้าไม่ได้ตามที่กฎหมายกำหนดตรงนี้ก็อาจจะมีโทษปรับทางการปกครองต่อไปแต่เนื่องจากว่าเป็นบริษัทข้ามชาตินะครับงั้นในประเด็นนี้ก็เป็นที่อ่อนไหวนะครับซึ่งตอนนี้สคสอยู่ระหว่างการ ตระเตรียมอยู่ให้ทางพี่น้องประชาชนสบายใจได้ว่าถ้าชัดว่าเป็นข้อมูลอ่อนไหวมีการสแกนม่านตา แล้วไม่มีการขอความยินยอมหรือเป็นการชักจูงและมีการชำระเงินตรงนี้สคส.จะนำเรื่องเข้ามาในการพิจารณาและให้ความเป็นธรรมกับพี่น้องประชาชนนะครับถ้าท่านใดเกิดพบว่ามีความเสียหายแล้วสามารถร้องเข้ามาได้เลยคณะกรรมการเชี่ยวชาญของเรากับท่านรองนายกกับท่านเลขาจะนำเรื่องมาพิจารณานะครับแต่จุดหนึ่งคือมันต้องไม่ขัดขวางต่อเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมใหม่ๆด้วยตามนโยบายของกระทรวงดีนะครับครับ
ค่ะท่านคะมาต่อที่งานแถลงข่าววันนี้เรามีกรณีปรับกี่หน่วยงานอะไรยังไงบ้างคะ
คือ ปรับทั้งหมด5แห่ง5เรื่องครับ5เรื่องด้วยกัน
จากการที่ภาครัฐเอาจริงอะค่ะคาดว่าสิ้นปีนี้ตัวเลขการ ข้อมูลที่รั่วไหลเนี่ยจะลดลงไหมคะแล้วก็ตั้งเป้าว่าเป็นศูนย์เนี่ยภายในเมื่อไหร่คะ
เราตั้งใจไว้ให้เป็นศูนย์เลยนะครับจริง เราจะดำเนินการไปเรื่อยๆนะ แล้วก็ได้กำชับตลอด คือตอนนี้เนี่ยเราได้ดำเนินการตรวจสอบนอกจากจะ ได้รับแจ้งจากผู้เสียหายแล้วเนี่ย ทางหน่วยงานเองยังได้ดำเนินการเชิงรุกก็คือได้ดำเนินการตรวจสอบด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยเป้าหมายที่เราต้องการให้ เรื่องนี้เป็นศูนย์เนี่ยยังเป็นความตั้งใจอยู่นะครับ ไม่ได้ตั้งเป้าระยะเวลาครับจะต้องทำทันทีเลยนะครับ
มาตรการลงโทษมันเบาไปไหมคะความเสียหายมันมากกว่า
เราได้แก้เพิ่มเติมแล้วนะครับตอนนี้ ตามที่ได้นำเรียนในพระราชกำหนดนี่ได้มีการกำหนดโทษเพิ่มเติม
ค่ะอย่างมูลค่าการเสียหายในเรื่องของการปรับอะค่ะเท่าไหร่แล้วก็มีหน่วยงานไหนต้องโดนเท่าไหร่ปรับเท่าไหร่บ้างยังไงบ้าง
ตะกี้นี่เราก็ได้นำเรียนใน5เคสเนี่ย บางหน่วยงานก็7ล้านนะ บางหน่วยงานก็3ล้าน ทั้งหมด 21.5 ล้าน ใน5เคสเนี่ย
ท่านครับเรื่องเจ้าหน้าที่ DPO ครับที่บอกว่าต้องให้มีทุกหน่วยงานเนี่ยครับจะต้องเป็นองค์กรระดับไหนที่ต้องมีเจ้าหน้าที่นี้มันเป็นกฎหมายบังคับให้มีไหมครับหรือยังไง
ครับ
เดี๋ยวให้ทางฝ่ายเกี่ยวข้องได้ชี้แจงหลักเกณฑ์นะว่าขนาดไหนต้องมี
ครับ คือหลักเกณฑ์นะครับถ้าเราเป็นผู้ประกอบการนะครับที่ประกอบธุรกิจแล้วเก็บข้อมูลเกิน 100,000 ข้อมูลขึ้นไปนะครับซึ่งรวมข้อมูลจนถึงวันปัจจุบันนะครับแล้วท่านใช้ข้อมูลนั้นในการประกอบกิจการค้าหรือให้บริการอันนี้เอกชนนะถ้าเป็นหน่วยงานภาครัฐท่านมีข้อมูลเกิน 100,000 เช่นเดียวกันแล้วให้บริการประชาชนลักษณะแบบนี้ถือว่าจะต้องมีเจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือ DPO ซึ่งถ้าท่านไม่มีตรงนี้เนี่ยเรามีความจำเป็นต้องปรับเนื่องจากเราไม่สามารถที่จะดำเนินการติดต่อประสานงานได้เลยนะครับแล้วก็เน้นนิดนึงว่าหลายๆที่ตอนนี้มีการจัดตั้ง DPO แต่ไม่ได้มีการแจ้งเข้ามาที่สำนักงานคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับให้ท่านแจ้งเข้ามาด้วยเพราะว่าการแจ้งจะทำให้ DPO หรือเจ้าหน้าที่คุ้มครองเนี่ยมีผลตามกฎหมายถ้าท่านไม่แจ้งนะครับตรงนั้นถือว่าไม่มีผลในทางกฎหมายนะครับก็ต้องขอความร่วมมือในการแจ้งเข้ามาด้วยนะครับ
แล้วเรามีกรอบเวลาไหมครับว่า
ครับ
องค์กร เหล่านั้นต้องมีเจ้าหน้าที่ DPO เนี่ยภายในเมื่อไหร่
กฎหมายลูกบังคับใช้ไปตั้งแต่ปลายปีที่แล้วเดือนตุลาแล้วนะครับจริงๆถ้าพรบหลักเนี่ยบังคับใช้ไป2ปีแล้วครับจริงๆทุกท่านตอนนี้นะครับรีบแจ้งเข้ามาเลยทางอิเล็กทรอนิกส์ก็ได้ครับเพื่อที่จะเป็น record ของทางสคส.นะครับมีอะไรจะได้ช่วยกันประสานงานแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ครับ
คือหน่วยงานที่อยู่ในเกณฑ์ตามที่บอกเนี่ย ต้องมี DPO อยู่แล้วเป็นเรื่องที่ทราบกันดีที่เราต้องให้แจ้งก็เพราะว่าอะไรเรามีการอบรม DPO ตลอดด้วย นะครับในเรื่องถึงการ ปรับเปลี่ยนกลยุทธ์เรื่องของเทคโนโลยีใหม่ๆซึ่งเราจะทำการชี้แจงตลอดถ้าท่านไม่แจ้งมาเราก็ไม่ทราบว่าท่านมีหรือเปล่า นะครับและเวลาความเสียหายเกิดขึ้นนี่ท่านต้องรับผิด นะครับอันนี้ เป็นเรื่องที่สำคัญครับ
ขอความมั่นใจจากภาครัฐหน่อยค่ะในฐานะประชาชนทั่วไปจะมีความมั่นใจในการ คุ้มครองผู้บริโภคอย่างนี้ยังไงบ้างคะ
คือวันนี้เนี่ย เรายังสามารถ ดำเนินการได้เรามีศูนย์ที่เรียกว่า Eagle Eye ในการให้ตรวจสอบเบื้องต้นอยู่ นะครับแล้วก็ เราคิดว่า ความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยวันนี้เนี่ยเราได้ดำเนินการควบคุมการที่เราตั้งค่าเป็นศูนย์เนี่ย นั่นหมายถึงว่าค่าความเสียหายนี่แทบจะไม่มีเลยในเรื่องของการ ข้อมูลส่วนบุคคลจะรั่วไหลเนี่ยเพราะนั้นแล้วเนี่ย ยังยึดหลักการนี้อยู่นะครับ
ท่านคะถามต่อนิดนึงค่ะหลังจากที่เรามีการสั่งปรับ ตามที่แถลงข่าวไปแล้วอะค่ะแล้วต่อจากนี้จะเป็นกระบวนการยังไงบ้างอะคะ
โดยหลักนะครับในคำสั่งในการปกครองนะครับเราจะเขียนไว้เลยครับว่าให้ชำระค่าปรับนะครับภายใน30วันนะครับนับแต่วันได้รับคำสั่งนะครับในส่วนคณะสงฆ์แล้วก็ถ้าอย่างกรณีที่ผ่านมาท่านเกิดเพิกเฉยไม่ละเลยเนี่ยตอนนี้อย่างที่ท่านรองนายกบอกก็คือเราคณะกรรมการเชี่ยวชาญจะใช้มาตรา 89 ถ้าสมมติว่าครบ30วันแล้วท่านไม่ดำเนินการนะครับในการสั่งเราไม่ได้ปรับอย่างเดียวเราสั่งให้แก้ไขระบบที่ถูกแฮ็กด้วยทั้งหมดต้องทำภายใน30วันถ้าไม่ทำนะครับกรรมการจะใช้อำนาจตามมาตรา 89 ในการปรับวันละ 500,000 บาทงั้นหมายความว่าทุกท่านนะครับได้ความมั่นใจได้เพราะว่าตั้งแต่กฎหมาย PDPC มานี่นะครับระดับความเชื่อมั่นของประเทศนะครับในเรื่อง Cyber Security เนี่ยที่มีท่านรองนายกอยู่เนี่ยเดิมอยู่อันดับที่ 25 นะครับในปีที่แล้วพอมีการปรับเนี่ยเราขึ้นมาเป็นอันดับ 7 ของโลกนะครับซึ่งตรงนี้ให้ความเชื่อมั่นได้ว่าการจัดลำดับเกิดจากการดูข้อมูลต่างๆงั้นในส่วน Cyber Security กับ PDPC โดยเฉพาะสคส.เนี่ยเราจริงจังซึ่งเป็นที่ยอมรับในเรื่องนี้ว่ามาตรฐานค่อนข้างได้แล้วก็จะเริ่มดำเนินการมากขึ้นและจริงจังมากขึ้นนะครับสำหรับโทษปรับที่บอกว่าน้อยเกินไปไม่ได้น้อยเพราะว่าจริงๆมันมีการรั่วทุกวันเราปรับแค่ครั้งเดียว7ล้านบาทซึ่งจริงๆบางที่เนี่ยรั่วมา100ครั้งนะครับซึ่งพวกเราต้องคิดด้วยว่าถ้าปรับ700ล้านท่านล้มละลายแน่นอนเพราะหลักเกณฑ์ของกฎหมาย PDPC คือการปรับไม่ใช่คำตอบแต่การเยียวยาผู้เสียหายคือคำตอบครับงั้นเราดูในภาคนี้ด้วยตามนโยบายที่ท่านรองนายกได้ให้นโยบายไว้นะครับ
ท่านครับที่ผ่านมาสัดส่วนระหว่าง เวลาข้อมูลรั่วไหลนะครับสัดส่วนระหว่าง PDPA ตรวจพบเองกับที่ประชาชนร้องเรียนเข้ามาเนี่ยอันไหนมันมากน้อยกว่ากัน
ขออนุญาตให้ข้อมูลนะครับ คือ สัดส่วนเชิงรุกที่เราตรวจเองเนี่ยเราตรวจไป 300,000 นะครับพบ 3,000 ก็แก้ไขได้ทั้งหมด อันนี้ไม่เกิดความเสียหาย ซึ่งสัดส่วนที่เราตรวจพบลดลงเพราะว่าเกิดทำให้พฤติกรรมของหน่วยงานเนี่ยได้ปรับตัวนะครับ เดิมเนี่ยในช่วง ปีแรกที่เราดำเนินการเนี่ยสัดส่วนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 40% ที่เราตรวจพบนะครับ ปัจจุบันนี้เหลืออยู่ที่ 0.3% เท่านั้น ตรงนี้ก็คือ ตามนโยบายครับเกือบจะเป็นศูนย์แล้วฮะแต่ว่ามันยังมีอยู่บ้าง แต่ในส่วนเรื่องร้องเรียนตั้งแต่มีสำนักงานมาอยู่ที่ประมาณ 2,000 เรื่อง 2,000 เรื่องนี้ก็คือจะมีในเรื่องที่เป็นเรื่องที่อาจจะเป็นการโต้แย้งกันเฉพาะส่วนบุคคลตรงนี้เราก็แก้ไขความเดือดร้อนเยียวยานะครับ ตรงนี้ก็จบไปทั้งหมด 400 กว่าเรื่องนะครับ แล้วก็มีคำสั่งทางปกครองอีกไปแล้วประมาณ 400 เรื่อง ที่เหลือก็อยู่ระหว่างการพิจารณา
มีเคสที่เราจะต้องไปจับต่อหลังจากนี้ไหมคะว่ามีประมาณสักกี่เคสสิ้นปี
อ๋ออันนี้ระหว่างการเชี่ยวชาญ ชุดที่2นี่ก็600ประมาณ600 เคสที่ยังค้างอยู่
คณะกรรมการทำงานอยู่
ครับ
ครับก็สรุปมาเรื่อยๆนะ
ครับ
จนเรามั่นใจแล้วเราก็ลงโทษทางปกครอง
ท่านนะคะอยากสุดท้ายอยากให้ท่านสร้างความมั่นใจให้ประชาชนนะคะว่าปีนี้เราจะ ไปถึงเป้าไหมก็คือข้อมูลรั่วไหลเป็นศูนย์นะคะ
คือ เราต้องทำให้ได้นะครับข้อมูลรั่วไหลเป็นศูนย์นี่ตัวเลขวันนี้น้อยแล้วเหลือ 0.3 เองเท่านั้นเองนะครับก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่แต่ยังมีอยู่บ้าง นะครับแล้วก็เราเชื่อว่าเนี่ยเป็นการตัดวงจรอันหนึ่งของอาชญากรรมทางด้านไซเบอร์เนี่ยที่หลอกลวงพี่น้องประชาชนเนี่ย เรามั่นใจนะครับมั่นใจเหลือน้อยมากตอนนี้ 0.3
ด้วยความพัฒนาของเทคโนโลยีที่มันก้าวล้ำไปมากขึ้นอะเราจะมีการที่รุกในการทำงานด้านนี้มากขึ้นไหมคะ
ผมได้สั่งการเมื่อสักครู่เนี่ยทาง ทั้งสคส.และทั้งสกมช.ซึ่งเกี่ยวข้องกัน ในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามา ในการดำเนินการช่วย อย่างเช่นเรื่องของ AI เรื่องของบล็อกเชน นะครับและเรื่อง IoT เรื่องต่างๆเนี่ย ผมคิดว่า จะเป็นการยกระดับขีดความสามารถนอกจากใช้ การบริหารงานบุคคลแล้วนะครับยังใช้เครื่องมือที่ทางเทคโนโลยีเข้ามาช่วยอีกทางหนึ่งนะครับคิดว่าประสิทธิภาพจะดีขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ครับ